นี่คือเคล็ดลับการผูกเชือกกางเกงวอร์มแบบกระชับที่สุด เก้า วิธีผูกเชือกกางเกงวอร์มแบบยืดหดได้ พันเชือกกับปากกาสี่รอบ แล้วดันออกทั้งสองฝั่ง จากนั้นสอดปลายเชือกเข้าห่วงตรงข้าม ทำให้ไม่ต้องผูกซ้ำ แบบเกลียวสำหรับเชือกยาวที่ไม่ต้องการผูกปม ให้ผูกเป็นเกลียว ดูเรียบง่ายและดี แบบห่วงเดี่ยวยืดหดได้ ผูกง่าย ปรับความยาวได้อิสระ สะดวกเวลาเข้าห้องน้ำ แบบผูกโบ ผูกง่าย สวยงาม แบบเชือกรูด พันเชือกยาวรอบเส้นหลักสามเส้นขึ้นไป ตามความยาวเชือก แล้วสอดปลายเข้าไป ปรับความกระชับได้ แบบพันรอบเอว ทำห่วงด้านขวา เอาเชือกซ้ายทับใต้ห่วง สอดเชือกผ่าน ดึง แล้วสอดกลับไปทางซ้าย ดึง จัดให้เรียบร้อย แบบลูกข่าง ง่ายที่สุด แบบโคลเวอร์สี่แฉก สำหรับเชือกแบน ผูกออกมาสวยงาม แบบผีเสื้อยืดหดได้ พับเชือกสองเส้นไขว้กัน สอดปลายแต่ละด้านจากบนลงล่างเข้าห่วง แล้วดึงให้แน่น สามารถปรับความกระชับได้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ